สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาด Garden นะคะ วันนี้นะคะ เอาความมงคลอย่างไรนะคะ เมื่อเศรษฐีเรือนนอกออกดอกค่ะ เศรษฐีเรือนนอกนะคะ ก็จัดเป็นว่านมงคลที่เด่นในด้านเสริมโชค เสริมลาภป้องกันภัย เสริมสิริมงคล ใช้ปลูกเป็นไม้มงคล แล้วก็เป็นไม้ประดับ มีแผ่นใบเรียวยาว แล้วก็สีสันสวยงาม ปลูกทั้งในกระถางเป็นไม้ประดับไม้ฟอกอากาศในอาคาร และปลูกในแปลงสวนก็ได้นะคะ ว่านเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ก็เป็นว่านที่เด่นทางด้านเสริมโชค เสริมลาภดังคำที่ชื่อว่าเศรษฐี โดยคำว่าเศรษฐีเนี่ยแสดงถึงความมั่งมีสีสุข ซึ่งถูกตั้งมาจากแถบสีเหลืองอ่อนหรือสีครีมบนแผ่นใบ ส่วนคำว่าเรือนนะคะ ก็ถูกตั้งมาจากแถบสีเหลืองอ่อนหรือสีครีมบนแผ่นใบเช่นกัน ส่วนคำว่านอกนะคะ ก็จะถูกตั้งมาจากตำแหน่งของแถบสีเหลืองอ่อน หรือสีครีมที่อยู่บริเวณขอบด้านนอกนะคะ ว่านเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายกับว่านเศรษฐีเรือนในมากเลยค่ะ แต่มีข้อแตกต่างที่ตำแหน่งของแถบสีบนใบ ก็คือนะคะว่านเศรษฐีเรือนนอกเนี่ยจะมีแถบสีด้านในตรงกลางใบนะคะ จะเป็นแถบสีเขียว ส่วนตำแหน่งแถบสีก็จะสลับกัน ทั้งนี้นะคะว่านเศรษฐีเรือนนอก แล้วก็ว่านเศรษฐีเรือนในจะมีประโยชน์แล้วก็ความเป็นมงคลเนี่ยเหมือนกันทุกประการ ว่านเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ก็เป็นพืชล้มลุกอายุนานหลายปี ลำต้นแตกกอเป็นทรงพุ่ม ลำต้นกลม แข็งตั้งตรง ถูกหุ้มด้วยกาบใบนะคะ เรียงสลับกันเป็นชั้นๆ ลำต้นก็มีการแตกเหง้าหรือแตกต้นใหม่ออกมาเรื่อยๆ คล้ายการแตกเหง้าของต้นตะไคร้ ลักษณะของใบเนี่ยเรียวยาว ปลายใบโค้งลงดินนะคะ โคนใบแคบ กลางใบกว้าง ปลายใบแหลม แผ่นใบเนี่ยมีแถบสีเหลืองอ่อนหรือสีครีม2แถบบริเวณด้านนอกขอบของใบซ้ายฝา ส่วนใบตรงด้านในนะคะ ก็มีแถบสีเขียว1แถบ เมื่อว่านเศรษฐีเรือนนอกนะคะ เจริญเติบโตเต็มที่ก็จะเริ่มออกดอก ซึ่งใช้เวลานานหลายปีเลยค่ะ จึงไม่ค่อยจะพบเห็นการออกดอกเท่าไหร่นักนะคะ นอกเสียจากว่าต้นเขาเนี่ยจะเจริญเติบโตพร้อมจะออกดอกจริงๆเลยค่ะ ประโยชน์ของว่านเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ก็ใช้ปลูกเป็นไม้มงคลทั้งความเป็นมงคลในด้านเมตตามหานิยม ป้องกันภัย การเสริมสิริมงคล แล้วก็การเสริมโชคเสริมลาภให้แก่ผู้ปลูก แล้วก็ผู้ดูแล และก็คนในครอบครัวและก็บริวารทั้งหลายนะคะ ใช้ปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ ทั้งปลูกในกระถางตั้งในห้องหรือนอกอาคารนะคะ เพราะว่าเป็นไม้อายุนานหลายปีชอบแสงรำไร มีก้านใบเรียวยาว แล้วก็มีริ้วแถบสีเหลืองอ่อน แล้วก็สีเขียวสวยงาม ใช้ปลูกเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ทั้งภายในห้องหรือนอกอาคาร โดยปลูกลงในกระถาง และก็ตั้งบริเวณใกล้แสงแดดส่องถึงนะคะ ทั้งภายในแล้วก็นอกอาคาร ความเป็นมงคลของว่านเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ก็เป็นว่านป้องกันภัย ช่วยป้องกันภัยอันตรายทั้งหลาย ทั้งมนุษย์ สัตว์ ภูตผีนะคะ รวมถึงสิ่งอัปมงคลทั้งปวงนะคะ ให้แก่ผู้ปลูก แล้วก็คนในบ้าน รวมถึงบริวารทั้งหลายด้วยค่ะ เป็นว่านเมตตามหานิยมนะคะ ผู้ใดปลูกเนี่ยก็จะทำให้คนรักใคร่ ผู้คนนิยมชมชอบ ผู้คนนับถือนะคะ แล้วก็มีความเคารพยำเกรงทั้งผู้ปลูกแล้วก็คนในบ้าน เป็นว่านที่เสริมสิริมงคลร่วมกันนะคะ ช่วยเสริมบุญบารมี เสริมดวงวาสนา ช่วยส่งเสริมด้านเมตตามหานิยม ด้านเสริมโชคเสริมลาภ แล้วก็ด้านป้องกันภัย หรือสิ่งอัปมงคลต่อผู้ปลูก คนในบ้านแล้วก็บริวารทั้งหลาย และทั้งนี้นะคะก็มีความเชื่อว่าหากว่านเศรษฐีเรือนนอกเนี่ยออกดอกในช่วงใดนะคะ ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่วาสนาของผู้ปลูกหรือคนในบ้านเนี่ยมีมาก การทำการค้าก็จะรุ่งเรือง อาจจะได้โชคหรือลาภก้อนใหญ่นะคะ หรือเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะ ควรปลูกต้นว่านเศรษฐีเรือนนอกนะคะ เพื่อเพิ่มความร่ำรวย ก็ให้ปลูกบริเวณหน้าบ้านนะคะ โดยปลูกในวันที่ตรงกับวันเกิดของตัวเองคือวันอังคาร หรือปลูกในวันพฤหัสบดีข้างขึ้น 4 ถึง 15 ค่ำค่ะ ขณะที่ปลูกนะคะ ก็ให้ท่องคาถานะโมพุทธายะ 3 จบ เพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเองนะคะ ค่ะ ก็นำเรื่องราวของเศรษฐีเรือนนอกมาฝากนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ